อ่ะทุกคนเรามา ถอดพัดลมที่มันเปื้อนสกปรกแล้วออกมาล้างใหม่นะ ถอดแบบง่ายๆเลยผู้หญิงก็ทำได้นะทุกคน นี่ ขั้นแรกก็ถอดฝาหน้าออกก่อนนะครับ ต่อมาก็หมุน ที่ยึดใบพัดออกนะ แล้วก็ถอด ตัวใบพัด ออกมาเลยนะครับ แล้วก็สุดท้ายก็จะเป็น ฝาด้านหลังสุดนะครับเสร็จแล้ว ค่อนข้างจะทุลักทุเลหน่อยแล้วก็ ก็เอาออกมาได้นะครับมันไม่มีขั้นตอนอะไรมากนะครับแล้วก็ เราก็ นี่รวบรวมไว้นะที่เปื้อนฝุ่น เขลอะเลยแล้วก็เอาออกมาล้างนะครับ ก็เติมน้ำแล้วก็สบู่เหลวนิดหน่อยผสมแกว่งแกว่งแกว่งอ่านี่ตามนี้เลยนี่ตาม นี่ ก็ ตีนะตีสบู่ให้เกิดฟองก่อนนะครับแล้วก็ ปิดน้ำก่อนแล้วก็ ลงไปล้างเลย นี่เราก็จะล้าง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 ให้สะอาดนะที่ฝุ่นที่มันเคลอะอยู่เนี่ย ก็ สามารถที่จะ ทำความสะอาดได้นะครับเพราะว่า เดี๋ยวเราก็จะเอา นี่ตามซอกตามรอยนะเอาออกให้หมดนะครับไม่ว่าจะเป็น นี่ตามใบพัดนะตาม ร่องนะครับแล้วก็ ช่วง เป็นซี่ๆของ พัดลมอยู่นะครับแล้วก็ นี่ ล้างให้หมดเลย เสร็จแล้วก็ เขย่าเขย่าเขย่าน้ำออกก่อนนะครับแล้วก็ เอาไปตากกันนะครับ ตอนนี้ หลังจากแห้งแล้วนะครับ ก็เอามาใส่อันไหนถอดทีหลังก็ใส่ก่อนนะครับ ก็เป็นการ ที่เอามาใส่ตามขั้นตอนแล้วใช้ปุ่มนะอันดับสองก็ใช้ปุ่มยึดเข้าไป ใช้ปุ่มยึดเข้าไป หมุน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  ให้ตรงล็อกของมันมันจะมีปุ่ม ยึดอยู่นะไม่มากไม่ยากนะครับ แล้วก็ ลำดับต่อมานะครับก็ใช้ ใบพัดนะนี่นี่ใช้ใบพัดนะครับก็ใบพัดโอ้ยสีม่วงเห็นได้ชัดเจนซึ่งเรา เอาไปล้างจน ฝุ่นที่มาเกาะอยู่เนี่ยหมดเกลี้ยงเลยนะครับ นี่เห็นไหม แล้วก็ ต่อมาก็ใช้ มันค่อนข้างที่จะไม่ตรงล็อกมันก็ต้องขยับให้ตรงล็อกมันจะเข้าไปดังกลึกนะครับถ้ามันตรงล็อกของมันแล้วนะ ก็ หมุนขยับให้ดีแล้วก็ใช้ ปุ่มยึดนะหมุน หมุนโทนเข็มนาฬิกานะก็จะ ยึด อยู่ เสร็จแล้ว นะครับนี่หมุนให้แน่นเลยนะแล้วก็ใช้ จับระดับหมุนให้โดนล็อกยึดให้แน่น แล้วก็ใช้ฝาหน้าสุดนะครับ ลงล็อก ขั้นตอนนี้ก็ยากหน่อยเพราะว่า กว่ามันจะลงล็อกได้ก็ ต้องขยับหลายๆทีให้มัน เข้าไปข้างในก่อนนะมันไม่มี สลักยึดแต่ว่า มันก็จะมีฝาครอบนะแน่น หนาถ้าลง รอยร่องของมันอยู่ดีอยู่แล้วนี่มันก็ไม่หลุดง่ายๆนะครับเพราะว่าการที่เรา นำเขาออกล้างแต่ละที่นั้นก็ ก็ จะได้ความสะอาดสดใสนะครับนี่ตอนนี้เสร็จแล้วก็เสียบปลั๊กดูนะครับ ไปเสียบปลั๊กดู นี่เปิดพัดลมดูแล้วหมุนติ้วๆเลยนะ ผู้หญิงก็ทำได้นะครับ